อู้ นี่โพเงินโยนไม้มาหา มาหาผมเลยนะครับ ดู มีแต่สุดยอดสุดยอดเลยนะอู้ โอ้โห ถ้าโดนนี่สลบนะครับผมถ้าโดนนี่มีสลบเลยนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนสวัสดีตอนเช้านะครับผม ดูนะครับวันนี้ก็จะพามาชม นะครับดูหนุ่มหล่อ ภูผาทำอะไรเนาะ ดูครับ โอ้โอ้โอ้ ภูผาทำอะไร โอ้ ผาเล่นต้นไม้ กำลังสนุกเลยนะครับภูผา เดี๋ยวเรามาดูช้าง แม่นเป้านะครับผม นักปลาเป้านะครับ นักปลาเป้านักแม่นเป้านะครับ นี่นะครับ น้องโพเงินนะครับโอ้โห ได้ต้นไม้ใหญ่ต้องหลบนะครับผม อันตรายครับผมถ้างั้นไม่งั้นสลบนะครับ นักแม่นเป้านะครับ อู้ โยนมาแล้วทักทายเราก่อนเลย โอ้ ได้อาวุธแล้วนะครับผม ได้อาวุธแล้ว เราต้องเตรียมตัวหลบให้ดีนะครับ ถ้างั้น อันตรายดูดูครับผมมีการเคาะด้วยนะครับมีการเคาะ เช็คอาวุธก่อนนะครับ จับได้ไม้แล้ว เขาจะรอเวลาเราเผลอนะครับ โอ้ดูดูดูทั้งสองเชือกนะครับ นะครับโอ้ดูครับ อู้ นี่โพเงินโยนไม้มาหา มาหาผมเลยนะครับ อือ โอ้ทางนี้ก็แรงเหมือนกันนะครับผม ดูครับภูผา ดู มีแต่สุดยอดสุดยอดเลยนะอู้ โอ้โห ถ้าโดนนี่สลบนะครับผมถ้าโดนนี่มีสลบเลยนะครับ ดูครับถ้าโดนนี่มีสลบเลย โพเงิน เผลอไม่ได้เลยนะครับ อันตรายอันตราย วันนี้มามาดูหนุ่มหล่อสองเชือก สีดอกับช้างพายนะครับผมดูครับเขาเล่นโชว์ ท่าเด็ดๆให้เราชมนะครับดูดูทำอะไรครับพวกเงินทำอะไรพวกเงินทำอะไร เอาไม้แทงตัวเองแล้ว เราเข้ามาใกล้ๆนะครับ เราเข้ามาทักทายใกล้ๆดูเขาจะทำอะไรเรา ทำอะไรลูกดูนะครับ เรามีต้นไม้หลบนะครับดูเขาทำอะไรเรา นี่เป็นคู่ปรับเก่าผมนะครับผม เป็นคู่ปรับเก่าผมเลย เจอกันทีไรต้องทักทายกันแบบรุนแรงกันนิดนึงนะครับ เจอกันต้องทักทายกันนะครับ ได้ ดูได้ดินแล้วจะกอบ จะ กำดินนะครับจะกำดินมาหว่านใส่เราแล้วนะครับ โอ้หลบ หลบได้ครับหลบได้ครับ หลบได้ครับ หลบได้ครับ มาเลยถ้าเก่งก็มาเลย เก่งก็มาเลย ถ้าเก่งก็มาเลยครับ อ่าเก่งก็มาเลยครับพวกเงิน เก่งก็มาเลย เก่งก็มาเลยครับ ถอยก่อนครับถอยก่อนเขาจะกำดินมาหว่านแต่เรานะครับผมถอยก่อนนะครับ โอ้โห แม่นด้วย ดูนะครับนี่นะครับท่อนไม้ผมจะโยนไปหาเขานะครับ แล้วเราก็จะหาที่หลบ เอ้ยเอาเลย ถ้าเก่งก็มาเลย เรามีต้นไม้ใหญ่หลบนะครับนี่นะครับ มาเลย เอาไปให้แล้วมาเลย ถ้าเก่งก็มาเลย มาเลย ดูครับว่าเขาจะโยนใส่เราหรือเปล่านะครับ ต้องหาที่หลบเฮ้ย โอ้โห นี่ ไม่ธรรมดานะครับผม นักแม่นเป้าโอ้โห หลบได้ครับหลบได้ หลบได้ครับ หลบได้หลบได้ ส่วนภูผาก็ส่วนตัวนะครับผมส่วนตัวเลย ภูผาไม่ได้สนใจเราเลยนะครับภูผาเล่นไม้คือ ส่วนตัวเลยนะครับคือเขาสนุกนะครับเขากำลังสนุกเลย ดูครับ ได้ท่อนไม้ใหญ่ เล่นอย่างเดียวไม่ได้สนใจใครนะครับ ดูครับ เป็นความสุขของช้างวัยรุ่นนะครับผมก็ร่าเริงตามปกตินะครับ ดูน้องดูน้องโพเงินทำอะไร ดูครับดูครับอุ้ยภูผา ภูผาก็แบบว่าเล่นตามนิสัยเด็กนะครับผม ร่าเริงชอบมากครับผมได้ออกมาเจอบรรยากาศแบบนี้นะครับ หันกลับมาฝั่งนี้จะเห็น ช้างสองเชือกเรานี้ก็นิ่งๆเลยนะครับผม เจ๊หมื่นกับน้องบัวตองนะครับ นิ่งๆเลยนะครับ เฮ้ยเฮ้ย ทำอะไรโพเงินทำอะไร พี่โพเงินทำอะไรโพเงิน โพเงินทำอะไร โอ้โห แน่ มาไม่ได้มาไม่ได้ไม่กลัวไม่กลัว ได้ได้ไหมอีกแล้วครับ โยนมาอีกแล้ว นักแม่นเป้าครับผมเจอกับผมไม่ได้เลยนะครับ คู่ปรับเก่านะครับผมเพราะว่าผม เดินผ่านนี้ก็จะจำกลิ่นได้เลยนะครับ ภูผานอนแล้ว อืออือ อือ อืออืออือ โอ้โห โอ้พลังช้างโอ้โห โอ้โห คนนั้นก็นอนทำอะไรเนาะภูผา ภูผาทำอะไร พากันนอนเล่นไม้นะครับ โอ้มีแต่ช้างแบบว่า วัยรุ่นแบบกำลังคึกคะนองเลยนะครับ กำลังสนุกสนุกเลยนะครับ โพเงินชนต้นไม้ใส่เราด้วยนะครับทักทาย กำดินมาแล้วครับผมจะบาดดินใส่เราแล้วไปก่อนเด้อโพเงินเด้อไปก่อนเด้อ ไปเจอกันใหม่ เดี๋ยวมาทักทายใหม่ เดี๋ยวเรามาเล่นใหม่นะครับผม นี่ก็มาชมนะครับผมมาถ่ายให้ชม ช้างนักแม่นเป้านะครับนักนักแม่นเป้านักปลาเป้าอีกเชือกหนึ่ง คู่ปรับของผมเองเลยนะครับผม ไม่ได้มีโอกาสอู้โอ้โห เดี๋ยวนะ โอ้โยน โยนโยนก้อนหินก้อนใหญ่เลยนะครับผมอันตรายมากเลยนะครับผม เราต้องถอยห่างๆนะครับอันตรายนะครับผมก็เป็นความซนความน่ารักของน้องนะครับผมเป็นความซนความน่ารักของน้อง ก็ฝากติดตามนะครับผมช่องพังคำหมื่นของเราฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับผม สวัสดีครับ